สองทุ่มสิบแปดนะ จันทร์ที่ สิบ มีนาสองห้าหกแปดกำลังเดินทาง ไปออกกำลังกาย ถ้าผ่านเวลาเราก็ ในวัดจะ ถ่าย จิตไฟก็อย่างเงี้ย เอ๊ะไปถึงก็ค่อยจับเวลาอีกทีนะ วิ่ง สองทุ่มยี่สิบเจ็ดก็ถึง ตลาดแล้ว ภาพไม่ชัดแล้ว แล้วปรับไป ก็ต้องวอร์มร่างกายเขาจะวิ่งเลยราชภัฏนะ วันนี้ไม่ค่อยฟิตนะ